สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เก็บเป็นรุ่นที่3แล้วนะคะ เก็บเป็นรุ่นที่3แล้ว เก็บเป็นรุ่นที่3แล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะ เพื่อน มาถึงก็เก็บก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยทำ นี่ค่ะ เก็บมาอยู่ตรงนี้แล้ว เก็บมาอยู่ตรงนี้แล้ว ไข่ตึกค่ะ ดูสิ มันสุกคาต้นเลย นี่มันสุกคาต้นเลยนะเพื่อนๆ มันสุกคาต้นเลยนะเพื่อนๆจ๋า ดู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  ดูค่ะ เนี่ยเห็นไหม สุกคาต้นเลย ป๊าป๋า ป๊าป๋า เจอมีดหรือยัง มีดอยู่ที่พื้นรถอ่ะ มี หรือว่าเรนูเอามาแล้ว ฮะ อ๋อ หรือว่าเอามาแล้ว โอ้โห ดูโละละหญ้านะรกมาก นี่ค่ะ เขียวเสวยนะคะ เมื่อก่อนเนี่ย ต้นนี้จะลูกหนึ่งประมาณ2 กิโล อ๋อ นี่ไงพี่ เนี่ย พี่มานี่หน่อยดิ พี่มานี่หน่อยดิ <laughs> ดูคนตัดหญ้า อย่างนั้นใช้ไม่ได้ เขาตัดถึงพื้น เอ้ย อย่างนั้นมาทำอะไรอ่ะ มาเร็วเลย ดูจะปอกมะม่วงให้กิน จะปอกมะม่วงให้กินเร็วๆ เฮ้ย สะพานหักแล้วอ่ะ แล้วจะข้ามไงอ่ะ นู่นนะคะ นู่นนะคะ สวน เขียวเสวย เอ้ย ไม่ใช่ อะไรน้ำดอกไม้เหรอ สวนรกมาก ไม่รู้จะทำไงแล้วเพื่อนๆ มานี่ มานี่หน่อย โอ้ย สวนรกมาก เดี๋ยวต้องจ้างให้เขามาถางแล้ว พี่ เร็วๆ มาตรงนี้ก่อนเร็ว เดี๋ยวขุดมัน5 นาทีไปกินดีกว่า
ไม่ได้เอาที่ขุดมาเลย
ค่อยๆแงะเอา เอามีดเนี่ยแงะ อันนั้นก็ได้ เนี่ยต้นเนี้ยมันตายแล้วเนี่ยทำไงอ่ะ เอามีดฟันนะ หรือว่าดันๆก็ล้มอ่ะ พี่ถือให้หน่อยเลยหนูจะนั่นถือให้หน่อย
ถืออะไร
ถือกล้องนี่ถือนะ ถืออย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวดูเลยหนูจะสอย
ให้ถือไปที่คนหรือว่าถือไปที่
ที่ตะกร้อ ลูกมันใหญ่มากลูกมันใหญ่มากเลย ฝนมันตกอะนะพี่นะ ฝนมันตกหญ้ามันเลยเขียว ฝนตก พี่นาฏได้ยินแล้วขับรถมาหาด่วน เดี๋ยวจะไปที่บ้านพี่นาฏ ขับรถมาที่นี่มาช่วยกันแล้ว ลูกใหญ่มาก
แตกหมดเบาๆดิ โยนแรงๆ
พี่ถ่ายเรนูด้วยสิ ถ่ายคนสอยด้วย มันคันนี้ลูกค้าก็ไม่อยากต่อแล้วเพราะเห็นเรนูลำบาก กว่าจะสอยได้แต่ละลูก กว่าจะสอยได้แต่ละลูกนะเดี๋ยวจะมาลานกิ่งให้มันเตี้ยๆแล้วมันก็จะได้ออกดอกอีก
สอย
มันจะออกดอกทั้ง ตลอด นี่ดูลูกนี้ดิ นี่เป็นรุ่นที่3แล้วนะ หมดแล้วเนาะ หมดแล้ว
โอเค
เดี๋ยวไปเขียวเสวยกัน
อ่ะ ปิด เบา
หมดแล้วนะ หมดแล้ว
ๆอ่ะ
โอ้ยได้ลูก นี่พี่ลูกใช้มือเยอะได้เลยใช้มือเก็บได้เลยเนี่ย
อืม
เอ้ยอ่ะ
อ่ะพอ อืม
ลูกใหญ่มากสุกแก่มากเลย
อืม อืม
เดี๋ยวจะปอกให้คนถ่ายรูปกิน
อืมอ่ะ
ไหนอะมันเป็นสุกมากอยู่ลูก
มันรกมากเลยดู ทางเข้ามาเนี่ย มองไม่รู้ว่าเป็นทางเข้ามา
นะ มันยัง
ต้นนี้ก็หมดอายุ
แตกเลยเฮ้ย
หมดอายุ
มันมีลูกนึงนะที่สุกมากอะไปไหนวะ เออหนูว่าจะปอกพี่กินอยู่
เอาปิดก่อน ปิดก่อนโอเคละ
ไปค่ะไปค่ะเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะพาไป อีกต้นหนึ่งนะเลิฟๆนะ